วีอาร์ดีดูดวง ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตา 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกล่าวว่ามัวเมาทายราหูโดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ส่วนมากจะให้ผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานทางโหราศาสตร์กล่าวว่าดาวราหูถูกสร้างจากผีขโมด12 ตนจึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ 12 และมีตัวเลขแทนดาวราหูคือเลข 8โดยดาวราหูถือเป็นดาวธาตุลมหมายถึงเงาไม่มีรูปร่างตายตัวมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีตัวตนและจับต้องไม่ได้ ในทางที่ดีดาวราหูแสดงถึงการมีไหวพริบฉลาดแกมโกงมีเล่ห์เหลี่ยมทันคน มีปฏิภาณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีชอบแข่งขันกล้าได้กล้าเสียสามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพแวดล้อม ในแง่เสียหมายถึงการลุ่มหลงมัวเมากลับกลอกไม่น่าเชื่อถือฉลาดแกมโกง ชอบสร้างภาพหลงตัวเองโอ้อวดชอบเอาชนะขาดสติการกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่มีคุณธรรม ในแง่ของอาชีพก็อาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิงผับบาร์บ่อนการพนันอาชีพสีเทารวมไปถึงงานออนไลน์งานต่างประเทศการซื้อขายเงินในอากาศประเภทซื้อขายหุ้นเงินดิจิตอลหรืองานที่ไม่มีรูปแบบออกมาให้เห็นได้จริง เป็นเช่นดั่งเงาเช่นเดียวกับราหู ดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ1 ปีครึ่ง โดยดาวราหูจะย้ายออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมซึ่งมีดาวราหูเป็นดาวประจำราศีจึงถือได้ว่าดาวราหูได้ย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเองในรอบ 18 ปี ในทางโหราศาสตร์เรียกตำแหน่งที่ดาวราหูอยู่ในราศีกุมได้ว่าตำแหน่งเกษตรส่งผลให้ดาวราหูมีความเข้มแข็งมั่นคงและให้ผลได้อย่างเต็มที่ โดยดาวราหูจะอยู่ในราศีกุมตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 สำหรับคนทั้ง 12 ลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรจากการที่ดาวราหูย้ายติดตามกันได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังคำทำนายดวงชะตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตาราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ ดาวราหูสำหรับชาวราศีพฤษภหมายถึงการงานการทำมาหาได้ ก่อนที่ดาวราหูย้ายนับย้อนกลับไป1 ปีครึ่งดาวราหูอยู่ในตำแหน่งราศีมีน ถือเป็นภพลาภะของคนลัคนาราศีพฤษภ คำว่าลาภะหมายถึงโชคลาภความสำเร็จโอกาสสิ่งที่ได้มาโดยง่าย กัมมลาภะหมายถึงการได้โชคลาภในด้านการงานทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการงานของคนลัคนาราศีพฤษภมีแนวโน้มจะขยับไปในทางบวกมากขึ้นการทำงานมีความราบรื่นประสบความสำเร็จ คนทำงานประจำมักมีความก้าวหน้าในด้านการงานแม้มีปัญหาอุปสรรคก็มักมีคนมาคอยช่วยเหลือหรือสามารถหาหนทางแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ อีกทั้งยังมีโอกาสได้เงินจากงานพิเศษหรือรายได้พิเศษนอกเหนือไปจากงานประจำมีโอกาสได้โชคลาภเช่นถูกลอตเตอรี่หรือได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนประเภทต่างๆที่ผ่านมาคุณมักจะได้ติดต่อกับคนทางไกลได้ไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้ติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาหรือได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานบันเทิงงานสีเทาตามลักษณะของดาวราหู อย่างไรก็ตามดาวราหูที่อยู่ในเรือนโชคลาภในช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนดาวราหูกลับไปให้ผลในเชิงค้นทรัพย์อีกรูปแบบหนึ่ง ทำให้คนลัคนาราศีพฤษภมีการตัดสินใจใช้เงินหรือทรัพย์สินตามอารมณ์หรือบางคนมีเหตุให้ต้องสูญเสียเงินทองทรัพย์สินบางคนต้องถึงคราวนำทรัพย์สินเดิมมาใช้ ทำให้เงินเก็บที่มีอยู่ลดน้อยลง ต่อมาเมื่อดาวราหูย้ายตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 ดาวราหูจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตรมีความมั่นคงที่สุดในรอบ 18 ปี โดยดาวราหูจะย้ายจากตำแหน่งลาภะเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะจึงถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ส่งผลทำให้คนลัคนาราศีพฤษภดวงดี ได้รับโชคลาภอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะโชคลาภความสำเร็จการได้รับการช่วยเหลือในด้านการงาน ดังนั้นสำหรับผู้ที่กำลังหางานตกงานคุณจะมีเกณฑ์ได้งานมีคนมาแนะนำงานหรือเสนองานให้แบบที่คาดไม่ถึง ซึ่งคนลัคนาราศีพฤษภย่อมได้งานที่ตรงตามความคาดหวังหรือได้งานที่มีความมั่นคง ส่วนคนที่ทำงานประจำดาวการงานเข้าสู่ตำแหน่งเกษตรในรอบ 18 ปีแถมย้ายมาจากเรือนโชคลาภส่งผลทำให้คุณมีโอกาสได้รับความก้าวหน้าหรือมีผลงานความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และมั่นคง อาจเป็นไปได้ว่าคนลัคนาราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องการงาน หรือมีการเปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานเปลี่ยนสถานที่ทำงานหรือเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือบางคนอาจได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่จากระดับพนักงานไปเป็นระดับผู้บริหาร ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือประกอบอาชีพอิสระคุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่องโอกาสในเรื่องการได้ลูกค้าใหม่การได้รับงานที่มีการตกลงทำเป็นสัญญาที่จะสร้างความมั่นคงทางธุรกิจหรืออาจเป็นการทำสัญญาที่สร้างรายได้ให้กิจการได้ในระยะยาวอย่างน้อย1ปีถึง1ปีครึ่งที่ดาวราหูส่งอิทธิพลให้ความมั่นคงในเรื่องการงาน ทั้งนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดที่ดาวราหูย้ายในครั้งนี้ คือ การให้คุณงามความดีกับคนลัคนาราศีพฤษภคือความโดดเด่นในเรื่องของการงานที่มีกำลังเข้มแข็งมั่นคงที่สุดในรอบ 18 ปีโดยเฉพาะการงานที่เป็นไปในลักษณะดาวราหูเช่น งานสีเทางานบันเทิงงานที่ไม่มีผลงานหรือชิ้นงานจริงเช่นการซื้อขายตกลงกันทางออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศการติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาเหล่านี้ถือได้ว่าถูกโฉลกกับดวงชะตา โดยคนลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสได้ความก้าวหน้าและความมั่นคงครั้งใหญ่ตามระดับวาสนาของแต่ละคนแต่อย่างน้อยคุณก็คงจะรู้สึกได้ว่าทิศทางชีวิตในด้านการงานมักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมีความมั่นคงขึ้นมากกว่าในช่วงปีก่อนๆและมากกว่าที่คาดหวัง ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งราศีกุมเล็งราศีสิงห์ซึ่งเป็นตำแหน่งพันธุเรื่องของทรัพย์สินบ้านรถยนต์ที่ดินครอบครัวถือว่าเป็นตำแหน่งภพเรือนที่ดี ดังนั้นจึงส่งผลต่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องครอบครัวการยกย้ายบ้านการเปลี่ยนแปลงรถยนต์การได้มาซึ่งทรัพย์สินชิ้นใหญ่หรือการนำทรัพย์สินที่มีอยู่ไปสร้างประโยชน์ อย่างไรก็ตามเนื่องจากดาวราหูเป็นดาวประเภทบาปพระเคราะห์ จึงสามารถให้ผลได้ในแง่ร้ายจึงต้องเตือนคนลัคนาราศีพฤษภที่อาจได้รับผลกระทบในทางร้ายจากดาวราหู โดยมีคำกล่าวว่าโมเมาทายราหูจึงต้องระวังความลุ่มหลงโมเมาในเรื่องการงานบางคนกลายเป็นคนบ้างานจนกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวการลุ่มหลงมุ่งเน้นแต่ในเรื่องการงานอย่างเดียวอาจให้โทษในเรื่องของสุขภาพรวมไปถึงต้องระวังในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานไปไกลความเสียหายสูญเสียในเรื่องของทรัพย์สินการใช้อารมณ์เหนือเหตุผลระหว่างคนในครอบครัว สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับดาวราหูนั้นพระพุทธรูปปางที่เกี่ยวข้องกับพระราหูที่ควรหาโอกาสไปสักการะไหว้ขอพรคือพระปางป่าเลไลพระประจำวันพุธกลางคืนซึ่งมีดาวประจำวันเกิดคือพระราหูและปางโปรดอสุรินทราหูหรือที่เรียกโดยทั่วไปว่าพระปางสายญาติ สำหรับการทำบุญขอให้หมั่นทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหมายเลข8ซึ่งเป็นเลขของพระราหูหรือเลข12คือเลขกำลังของพระราหู และเนื่องจากดาวราหูเป็นดั่งเงาจึงควรทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นการถวายเทียนหลอดไฟเติมน้ำมันในตะเกียงบำรุงค่าไฟฟ้าให้วัดหรือทำบุญให้แสงสว่างทางปัญญาโดยการให้ทุนการศึกษาคนที่ด้วยโอกาสการพิมพ์หนังสือสวดมนต์แจกเป็นธรรมทาน ทั้งนี้ดาวราหูเป็นดาวแห่งความมัวเมาลุ่มหลงเชื่อคนง่ายเอาแต่ใจตนเองทำให้ขาดสติเมื่อได้ปฏิบัติธรรมโดยการเจริญสติปัฏฐานมีสติรู้กายเวทนาจิตธรรมก็จะสามารถรอดพ้นอิทธิพลร้ายจากดาวราหูไปได้ ฟังคำทำนายจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ